สวัสดีค่ะ กระแสต่างประเทศวันนี้อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลค่ะ วันนี้สรุปเรื่องราวข่าวสารแวดวงฟุตบอลกระแสต่างประเทศนะคะ ประจำวันที่ 10 มีนาคมค่ะ ซึ่งต้องบอกนะคะว่าวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญมากๆ ที่ชาวหงส์แดงเนี่ยจะต้องเจอกับศึกหนักนะคะ เนื่องจากว่านี่เป็นการตัดแต้มกันเองของทีม top 3 ค่ะ ระหว่างลิเวอร์พูลกับทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ เกมนี้ค่ะต้องบอกว่าลิเวอร์พูลได้เปรียบนะคะ เนื่องจากว่าลงเล่นในบ้านค่ะ แต่สิ่งที่มันสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ อาร์เซนอลเนี่ยค่ะลงทำการแข่งขันค่ะ ต้องเจอกันกับเบรนท์ฟอร์ดค่ะ ต้องบอกว่าเกมนี้ค่ะทางด้านของอาร์เซนอลนะคะ เกือบที่จะแย่อยู่เหมือนกันค่ะ แต่ท้ายที่สุดนะคะอาร์เซนอลก็สามารถเอาตัวรอดได้นะคะ เหมือนจะจบด้วยการเสมอ 1-1 ค่ะ แต่ท้ายที่สุดนะคะก็ จบลงด้วยชัยชนะของอาร์เซนอลซึ่งต้องบอกว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่อาร์เซนอลวางไว้นะคะ ประตูสุดท้ายเนี่ยนะคะมาจากทางด้านของไคฮาแวร์ตค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นนะคะในนาทีที่ 86 นะคะทำเอาแฟนลิเวอร์พูลอย่างเราเนี่ยแทบจะกรี๊ดลั่นบ้านเลยนี่ไม่ใช่กรี๊ดดีใจนะ แต่กรี๊ดเสียใจว่าทำไมมันต้องจบด้วยการเสมอนะคะก็หลังจากที่ชนะในเกมนี้ค่ะ ทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยค่ะก็ขยับแซงนะคะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงค่ะ ตอนนี้ค่ะอาร์เซนอลนะคะก็อยู่ที่ 1 ของตารางค่ะ แต่เตะมากกว่าลิเวอร์พูลแล้วก็เรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 1 เกมด้วยกัน แน่นอนค่ะว่าเกมค่ำคืนนี้นะคะที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ สิ่งที่อาร์เซนอลค่ะต้องการนะคะไม่ใช่ผลแพ้หรือชนะของทีมใดทีมหนึ่ง แต่สิ่งที่อาร์เซนอลต้องการแล้วก็เป็นประโยชน์กับพวกเขามากที่สุด คือการจบด้วยผลเสมอนะคะ เสมอเท่าไหร่ก็ได้จะ 1-1 0-0 เท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้มันเสมออย่าให้ลิเวอร์พูลชนะ หรืออย่าให้เรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าลิเวอร์พูลชนะลิเวอร์พูลก็จะกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีนะคะ แล้วก็อาร์เซนอลก็จะอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง ในขณะที่ถ้าหากว่าซิตี้ชนะซิตี้ก็จะขยับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเช่นกันค่ะ ก็จะมีอยู่ที่ 65 แต้มนะคะ มีแต้มมากกว่าอาร์เซนอล1แต้มนั่นเองค่ะ นั่นแหละสิ่งที่อย่างที่ติ๊กบอกไปนะคะ ว่าเกมคืนนี้ค่ะมันสำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่สำคัญแค่กับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ใช่สำคัญแค่กับลิเวอร์พูลไม่ใช่สำคัญแค่กับอาร์เซนอลเรียกว่าโอ้โหมันมีผลพวงมากๆเลยนะคะ กับอาร์เซนอลพวกเขาก็หวังอย่างมากเลยว่าคืนนี้ให้มันจบด้วยการเสมอค่ะลิเวอร์พูลค่ะได้รับข่าวดีก่อนเกมนะคะ ต้องบอกว่าโมซาลาห์ค่ะก็น่าจะพร้อม comeback กลับมาสู่เกมนี้นะคะโซโบสลาเองก็น่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้นะคะ แต่ว่ากันอาจจะเป็นแบบเหมือนตรงกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นแบบทางด้านของวัตารุเอนโดซึ่งเป็นมิดฟิลด์ถือว่าโอ้โหตอนนี้สำคัญมากๆสำหรับลิเวอร์พูลนะคะอีกหนึ่งคนเนี่ยว่ากันว่าเอ้ยเป็นแม็กอลิสเตอร์แต่อีกฝั่ง box to box ฝั่งขวาเนี่ยบางสื่อบางเจ้าบางสำนักก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นฮาวิเอลเรียตหรือเปล่าที่น่าจะได้รับโอกาสในเกมนี้โซโบสไลอาจจะยังหรือเปล่าอาจจะเอามาเป็นตัวเปลี่ยนเกมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้น่าสนใจเหมือนกันว่าการจัดตัวของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจค่ะก็คือว่าในเกมวันนี้เนี่ยนะคะ ลิเวอร์พูลค่ะยังคงต้องลุ้นนะคะว่าจะได้โกนาเต้กลับมาลงสนามหรือเปล่านะคะหรือคิดว่าเฮ้ยแบบน่าจะยังไม่พร้อมในเกมนี้นะคะเนื่องจากว่าในเกมที่แล้วเนี่ยนะคะทางด้านของโกนาเต้ค่ะมีปัญหารู้สึกแบบนิดๆหน่อยๆนะคะทำให้เยอร์เกนคล็อปเนี่ยต้องยอมถอดเขาออกนะคะเพื่อที่จะ save ไม่ให้อาการบาดเจ็บเนี่ยมันรุนแรงนะคะแล้วก็นะคะอันนี้มันยังเป็นเครื่องหมาย question mark อยู่นะในส่วนของโกนาเต้นะคะแต่ในกรณีที่โกนาเต้ไม่พร้อมค่ะเขาว่ากันว่านะคะน่าจะเป็นทางด้านของเฟอร์จิลฟานไดค่ะยืนคู่กันกับจาเรลคอนซานะคะหรือตรงฝั่งขวาเนี่ยก็ยังเป็นเครื่องหมาย question mark อยู่เหมือนกันนะคะว่าเยอร์เกนคล็อปจะใช้ใครถ้าหากว่าโกนาเต้พร้อมนะโกนาเต้พร้อมมีโอกาสมากๆเลยว่าน่าจะเป็นโกเมสที่จะยืนในแบ็คขวาแต่บางสื่อก็บอกเหมือนกันว่าเฮ้ยจะเป็นทางด้านของคอนเนอร์แบสลีย์หรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันสำหรับการจัดตัวของลิเวอร์พูลในวันนี้นะคะที่ยังมีเครื่องหมาย question mark อยู่ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งแบ็คขวาตำแหน่งเซนเตอร์แล้วก็ตำแหน่ง box to box ฝั่งขวานะคะที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ต้องมาลุ้นว่าเยอร์เกนคล็อปเนี่ยจะมีการจัดตัวอย่างไรค่ะแต่ส่วนนะคะ3ประสานของลิเวอร์พูลค่ะว่ากันว่ายังไงซะวันนี้ full แน่นอนนะคะเนื่องจากว่าทางด้านของโมซาลาห์ค่ะในเกมที่แล้วนะคะก็ได้ลงมาเรียกจังหวะเรียกความฟิตละซึ่งไม่น่าจะแปลกอะไรไม่น่าจะผิดอะไรคิดว่าเกมคืนนี้โมซาลาห์น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะคะแล้วก็ยังมีดาร์วินนูนเยสค่ะในเกมที่แล้วนะคะก็ยิงไป2ประตูด้วยกันนะคะแล้วก็มีทางด้านของหลุยส์ดิอาซด้วยนะคะที่โอ้โหแบบพร้อมล่าตะข่ายให้กับลิเวอร์พูลค่ะในฝั่งของซิตี้เองนะคะก็ต้องบอกว่าโอ้โหตัวก็ค่อนข้างที่จะพร้อมเลยนะคะในส่วนของคนที่โอ้โหยังคงรอที่ว่าเอ้ยเป็นเครื่องหมาย question mark อยู่นั่นก็คือทางด้านของโดกูนะคะก็ยังคงต้องมารอดูว่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้ไหมนะคะแล้วก็ทางด้านของนูเนสเองนะคะ แต่ในส่วนของแจ็คกริดเนี่ยอันเนี้ยหมดสิทธิ์แน่นอนค่ะซึ่งต้องบอกนะคะว่าคือก่อนเกมเนี่ยมันก็มีคำถามอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยเควินเดอบรอยจะพร้อมสำหรับเกมนี้ไหมซึ่งถ้าหากว่าติ๊กเนี่ยไปไล่ดูนะคะตาม เว็บไซต์นะคะซึ่งอย่าง WhoScored เนี่ยเขาก็คิดว่าในเกมนี้นะคะเควินเดอบรอยน่าจะพร้อมแล้วก็คิดว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยน่าจะเล่นในระบบซึ่งเป็น 4-5-1 นะคะก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ค่ะที่พร้อมที่จะอ้าตาข่ายนะคะก็เรียกได้ว่าค่อนข้าง full team เลยนะคะถ้าหากว่าเรามาไล่เลียงเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าทางด้านของซิตี้เนี่ยได้เปรียบในเรื่องของตัวผู้เล่นนะคะในขณะที่ลิเวอร์พูลเองค่ะก็ เล่นในบ้านได้เปรียบแหละในการเล่นในบ้านแต่สิ่งที่มันน่าสนใจมากๆเลยนะคะก็คือว่าเกมวันนี้เนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะซึ่งต้องบอกว่าในการเจอกันเนี่ยพักหลังๆนะคะคู่นี้เนี่ยก็มักจะส่วนใหญ่ก็คือจะจบด้วยผลการเสมอคือเกมแรกเนี่ยก็คือเล่นที่บ้านของ Manchester City อันนั้นก็จบด้วยการเสมอเช่นกันนะคะเรียกว่าโอ้โหวันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะแต่เดี๋ยวเราจะไปดูสถิติที่น่าสนใจสำหรับเกมคู่นี้หน่อยนะคะว่าสถิติระหว่างลิเวอร์พูลกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะสถิติที่น่าสนใจข้อแรกเลยนะคะต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่แพ้ใครในการลงเล่นที่แอนฟิลด์ค่ะในทุกถ้วยทุกรายการนะคะมา 22 เกมติดต่อกันค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าจาก 22 เกมนี้นะคะลิเวอร์พูลค่ะสามารถเอาชนะในแอนฟิลด์ได้มากถึง 20 เกมด้วยกันนะคะแล้วก็เสมอ 2 เกมด้วยกันค่ะ 2 เกมที่ทุกคนนึกถึงได้นะคะในซีซั่นนี้นะก็น่าจะเป็นการเสมอกับทางด้านของอาร์เซนอลและก็เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองค่ะโมซาลาห์ค่ะยิงประตูในบ้านได้มากกว่าผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกคนอื่นๆนะคะเรียกว่าในฤดูกาลนี้ค่ะการลงเล่นในบ้านนะคะโมซาลาห์เนี่ยนะคะสามารถยิงประตูได้มากถึง 11 ประตูด้วยกันในการลงเล่นในแอนฟิลด์ค่ะ สถิติข้อต่อไปค่ะแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะเสมอ 4 จาก 6 เกมในพรีเมียร์ลีกนะคะโดยเป็นการเล่นกับทีม Big Six ในฤดูกาลนี้ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าการดวลของโรดี้นะคะเรียกได้ว่าโรดี้เองนะคะก็ไม่แพ้ใครนะคะมา 60 เกมหลังสุดเลยในทุกถ้วยทุกรายการของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีสถิติค่ะโมซาลาห์นะคะมีส่วนร่วมกับประตูโดยตรงนะคะมากถึง 17 ประตูด้วยกันค่ะแล้วก็จากการลงเล่นทั้งหมด 19 นัดนะคะเรียกได้ว่ามีส่วนกับประตู 17 จาก 19 นัดด้วยกันนะคะแล้วก็นี่คือการเล่นนะคะให้กับลิเวอร์พูลในการเจอกันกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ ประเมินเลยนะคะแล้วก็สถิติข้อสุดท้ายค่ะต้องบอกว่า 4 จาก 8 เกมหลังสุดนะคะระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะคะมันก็กลายเป็นแบบจบแบบอยู่ในแบบว่าเลเวลแบบเดียวกันเลยนะคะก็คือการเสมอนั่นเองค่ะ และนี่คือข้อมูลคือสถิติที่น่าสนใจนะคะในการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะส่วนรูปเกมจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะก็ฝากทุกคนนะคะคืนนี้ค่ะเวลา 4:45 นะคะก็กอดจอรอเชียร์กันนะคะรักใครเชียร์ใครก็เชียร์กันไปนะคะเพราะว่าคืนนี้นะคะสนุกแล้วก็มันแน่นอนเรียกได้ว่าน่าจะเป็นเกมที่มีคุณภาพคับแก้วคับจออย่างแน่นอนค่ะส่วนใครจะสุขสมหวังหรือใครจะเสียใจหรือสมหวังกันทั้งคู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะก็ไปลุ้นกันเองนะคะแล้วก็คืนนี้ค่ะเจอกันนะคะ 4:45 นะตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยห้ามลืมเด็ดขาดนะคะลิเวอร์พูลดวลกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะเขาบอกนะว่ากันว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่ตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้เลยก็ได้แบบเป็นการแบบชี้ชะตาเลยว่า จะเป็นอาร์เซนอลหรือเปล่าที่แบบเสียใจในซีซั่นที่แล้วแต่ซีซั่นนี้พวกเขาแบบแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาแล้วก็ จะเป็นจ่าฝูงยาวแล้วก็คว้าแชมป์หรือทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะพลิกหรือลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกส่งท้ายเยอร์เกนคล็อป น่าสนใจเหมือนกันนะคะสำหรับพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะคะเรียกได้ว่าม้า3ตัวไม่ควบกำลังควบแข่งกันเลยนะคะกำลังเร่ง speed แข่งกันเลยว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกันค่ะแล้วก็พรุ่งนี้ไว้กลับมาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย